โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็มาอยู่กันที่ปากเกร็ดนะครับ งานนี้นะครับเป็นงานไลน์แมนนะครับ มีงานสั่งซื้ออาหารสดด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นมีงานพวกพวกกะปิน้ำปลา น้ำยาล้างจานอะไรพวกนี้ก็มีส่งนะครับ ก็อยู่ในพวกงานไลน์แมนมางานตลาดสดนะครับ ลูกค้าก็ เข้าแอปไปสั่งแล้วก็ไปดูได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมได้ เอ่อออเดอร์เป็นร้านหมูสดนะครับ ร้านหมูกมลปากเกร็ดนะ นี่นี่ ชุดนี้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ไปส่งให้ลูกค้าไกลหน่อยนะครับ ก็ แปดกิโลเกือบเก้ากิโลนะครับ จากปากเกร็ดไปบางคูวัดนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมนึกว่า งานนะครับ จะอยู่ในตลาดสดตรงนู้นนะ เมื่อกี้เข้าไปในตลาดสด <laughs> ไปหาร้านหมูไม่เจอร้านแกนะ เพราะว่าออเดอร์นี้ก็เคยเพิ่งมารับครั้งแรก ร้านนี้ร้านแรกครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ออกจากงงๆหาไม่เจอหน่อยนะครับ อันนี้หน้าอันนี้เราได้ของนะครับ อยู่หน้าร้านหมูกมลของเฮียเขานะครับ เป็นร้านหมูอยู่ในห้องแอร์เลยนะครับ ก็ โอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่ บางคูวัดนะครับ จากตรงนี้ไปก็ประมาณแปดกิโลกว่าถึงเกือบเกือบเก้ากิโลนะฮะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ไอ้ไกลไม่ใช่ปัญหานะครับ ได้ค่ารอบได้ค่าส่งนี่ โอเคเลยนะ ไม่มีปัญหา จะมาบอกว่าอะไรอะคลิปนี้มันไม่มีอะไรเมื่อกี้เดินหลงไงครับ เดินหลงไปประมาณเกือบสิบนาทีหาไม่เจอนะ ผมนึกว่าเขาอยู่ตลาดเอ่อหลังเทศบาลนครปากเกร็ดครับ ที่ไหนได้เขาอยู่ตรงนี้นะ ในซอยวัดคูครับ เพราะว่าหมุดปักอยู่ตรง ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงตลาด ตลาดอะไรผมก็จำชื่อไม่ได้ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยมาทุกวันนะมาทุกวันไหนก็จำชื่อไม่ได้สักวันเนาะ <laughs> โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ก็แค่จะมาบอกว่างานตลาดงานอ่าไลน์แมนมาร์ท ก็มีนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เช่นกะปิน้ำปลาน้ำยาล้างจาน หรือว่าจะเป็นแฟบเป็นสบู่นะครับ เขาก็มี ให้พวกผมส่งหมดนะครับ ลูกค้าสั่งเราก็ส่งตลอดนะครับ ใกล้ไกลก็ไปหมดนะครับ ก็เปิดแอปไลน์แมนก็สั่งนะครับสะดวกสบายไม่ต้องออกไปผจญผจญภัยกับรถติดข้างนอกนะครับ แล้วก็ ไม่ร้อนไม่เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวพวกผมไปส่งให้นะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ แต่เพียงว่าอยากจะได้งานเฉยๆนะครับ <laughs> ขอให้มีงานทำก็พอแล้วนะครับผม โอเค พูดเยอะแล้วก็เดี๋ยวผมขอตัวไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะครับ ประมาณเกือบเกือบเก้ากิโลนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะไปเอ่ออยู่ตรงร้านไหนที่ไหนนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดไปเลย ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ร้านหมูกมลปากเกร็ดครับ